จะมาต้มมาม่าครับ มาม่าไข่ต้ม แบบไม่ใส่เครื่องปรุงนะครับ เติมน้ำซุปอีกนิดนึงครับ น้ำสมุนไพรนะครับ ใส่เข้าไปอีกนิดนึงเพิ่มน้ำเข้าไปอีกหน่อยนึง น้ำสมุนไพรนี่ได้จากไหน นี่ครับ น้ำใบเตยน้ำ ตะไคร้ที่ผมต้มทานก่อนหน้านะครับ นี่นะครับน้ำสมุนไพร นะครับ เราก็จะมาเติมผัก เหมือนกัน เติมนี้ก่อนก็ได้ เราใส่เครื่องปรุงนี้ก่อน ซอสไปนิดนึง นะครับไม่ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้า นะครับ นิดเดียวเดี๋ยวเค็มนะครับ เพราะมาม่าเรามีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับ เนี่ยน้ำซุปเราได้แล้วนะครับ เราก็ใส่ผักเลยนะครับนี่ผักของเรานะครับ ใส่ผักเข้าไป นะครับ เราจะเติมผัก เติมทีเดียวเลยก็ได้เนี่ยนะครับใส่นี่เข้าไปไข่ต้ม ใส่เข้าไปทีเดียวเลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เราก็จะรอให้ ผัก นิ่ม นะครับ แล้วจะใส่เส้นมาม่าอีกทีหนึ่ง มาม่าของเราก็ เป็นแบบเส้นปลักหักพังอย่างนี้นะครับ ซื้อมาม่าราคาถูกนะครับมาม่าถุงใหญ่ นะครับเดี๋ยวเราจะเติมเส้นมาม่าทีหลังครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเติมเส้นมาม่าแล้วครับ ไข่ของเราเริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเส้นมาม่ามะเขือเทศอะไรพวกนี้เริ่มจะ ละอุแล้วก็แตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเติมเส้นมาม่าแล้วครับ เราจะไม่ให้สุกมากเราจะให้แบบพอกรุบๆนะครับ พอสะดุ้งนั่นแหละ นี่นะครับ ใส่เส้นมาม่าเข้าไป สามก้อนพอแล้วครับ เนี่ยครับต้มมาม่า มาม่าไข่ต้ม ต้มมาม่าใส่ไข่ ใส่ไข่ต้มครับ พอเลย ปิดไฟ เป็นนั้นว่า ได้การครับ